ตอนที่ 5 แสงยามเย็นทอดตัวลงบนพื้นทรายอุ่นๆขณะที่เขากำลังจัดการกางเต็นท์ ลมทะเลที่พัดมาอ่อนๆชวนให้รู้สึกสงบแต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกแปลกๆสถานที่นี้ดูเหมือนแปลกใหม่สำหรับเขาทว่ากลับมีบางสิ่งที่ให้ความรู้สึกคุ้นเคยโดยที่เขาเองก็บอกไม่ได้ว่าทำไม เขามองกระโจมผ้าใกล้ๆที่เธอกำลังยุ่งอยู่กับเตรียมอาหาร กลิ่นไอทะเลที่โชยมากับสายลมผสมกับกลิ่นของเตาแก๊สเล็กที่เธอเพิ่งจุดขึ้น ท่าทางของเธอที่ดูชำนาญกลับทำให้เขารู้สึกพิลึก ฉันยังไม่ได้สอนเธอใช้เตาแก๊สเลย จะเป็นอะไรไหมน่า ชายหนุ่มที่กำลังมองเธออยู่ก็รู้สึกตกใจกับความคิดของตัวเอง เราสองคนเพิ่งจะเจอกันแท้ๆแต่ทำไมถึงคิดว่าเธอจะใช้ของแบบนั้นไม่เป็น เขาพยายามขับไล่ความคิดแปลกๆนั้นออกก่อนที่จะทำงานของตัวเองต่อ เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเธอเรียกเขามาที่โต๊ะเล็กตรงกลาง บนโต๊ะมีถ้วยอาหารสองถ้วยวางอยู่พร้อมช้อนส้อมที่เธอยื่นให้ นี่กินก่อนสิจะได้มีแรง เขามองอาหารในถ้วยด้วยความลังเลราวกับสัญชาตญาณบางอย่างกำลังส่งเสียงเตือนอยู่ลึกๆ แต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกเช่นนั้น มันเป็นแค่อาหารอุ่นร้อนธรรมดาไม่มีอะไรน่าสงสัยหน้าตาของมันก็ดูปกติ ไม่กินหรอ เธอที่เห็นท่าทีลังเลของเขาส่งเสียงเรียก เสียงของเธอทำให้เขาสะดุ้งเล็กน้อย เปล่าเขารีบตอบพยายามขจัดความคิดแปลกๆออกจากหัว ก่อนจะหยิบช้อนขึ้นมาและลองตักคำแรกเข้าปาก รสชาติมันธรรมดา ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีเด่นอะไรเหมือนอาหารกึ่งสำเร็จรูปทั่วไป ทว่าเมื่อได้กินแล้วความรู้สึกแปลกๆนั้นก็คล้ายจะจางหายไป รสชาติเป็นไงบ้าง เธอถามพลางมองเขาด้วยสายตาสงสัย ก็ใช้ได้ เขาตอบแบบเรียบๆก่อนจะตักคำต่อไป เธอพยักหน้าเบาๆไม่ได้พูดอะไรต่อ แต่ยังคงแอบสังเกตเขาอย่างเงียบๆขณะที่เขายังกินอย่างเคร่งขรึมโดยไม่ได้สนใจสายตาของเธอ ราวกับว่าคนที่ไม่ได้กินอะไรมาพักใหญ่ๆหลังจากกินเสร็จเขาที่ตั้งใจจะเฝ้าดูทะเลเผื่อจะมีเรือแล่นผ่านมาแต่หญิงสาวกลับมานั่งใกล้ๆโดยไม่ได้พูดอะไร ทั้งสองนั่งฟังเสียงคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งอย่างเงียบๆลมทะเลเริ่มแรงขึ้นในยามค่ำเส้นขอบฟ้าค่อยๆถูกกลืนไปด้วยความมืด สายลมที่เย็นขึ้นทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นมาเพื่อทำลายความเงียบ ลมคืนนี้แรงกว่าตอนกลางวันน่า เธอหันมามองเขาเล็กน้อยก็คงเป็นปกติของทะเลมั้ง เขาพยักหน้าเบาๆแต่ในใจกลับไม่คิดอย่างนั้น มันมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกแปลกๆ เหมือนความทรงจำบางส่วนกำลังพยายามเล็ดลอดกลับมาแต่ไม่ชัดเจนมากพอ ขณะที่เขาเมื่อมองออกไปในความมืดเธอก็แอบลอบมองเขาอีกครั้ง ดวงตาของเขาที่ทอดยาวไปยังท้องทะเลนั้นมีแววที่ทั้งอ้างว้างและขบคิด เธออยากถามว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่แต่ก็เลือกจะเงียบไว้ หลังจากที่ทั้งสองเงียบกันไปพักใหญ่เขาก็เหลือบมองหญิงสาวที่นั่งอยู่ใกล้ๆ ใบหน้าของเธอที่สะท้อนแสงไฟจากตะเกียงดูอ่อนโยนและสงบ แต่กลับรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งในตัวเธอดึงดูดสายตาเขาโดยไม่รู้ตัว ความรู้สึกแปลกๆเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ราวกับว่าเขารู้จักเธอแต่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไม ในหัวเขาภาพหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างเลือนลาง หญิงสาวคนหนึ่งที่มีผมสั้นกว่าเธอตรงหน้าเล็กน้อย ใบหน้าของเธอดูดื้อรั้นเย็นชาหัวสูงแถมยังรู้สึกห่างเหิน เหมือนกับว่าจะพยายามรักษาระยะห่างจากเขาต่างจากเธอที่อยู่ตรงหน้าราวกับเป็นคนละคน เขาเผลอขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัว เหมือนความคิดของเขากำลังพยายามไขปริศนาอะไรบางอย่าง แต่กลับติดอยู่ในความว่างเปล่าของความทรงจำ มีอะไรเหรอ เสียงของเธอเรียกเขากลับมาสู่ปัจจุบัน ไม่มีอะไร เขาตอบพลางหลบสายตาแต่ความสงสัยกลับคาใจจนอดถามออกมาไม่ได้ เราเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า คำถามของเขาทำให้เธอชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มเล็กๆพร้อมกับตอบทันที เปล่าเราเพิ่งจะเคยคุยกันครั้งแรกนี้แหละ คำพูดของเธอดูมั่นใจแต่ในดวงตาคู่นั้นกลับแฝงประกายความดีใจที่เธอพยายามปิดซ่อน เขาสังเกตเห็นเพียงแวบเดียวแต่ก็รู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่คำตอบที่ตรงไปตรงมาเสียทีเดียว แน่ใจเหรอ เขาถามต่อด้วยน้ำเสียงลังเล แน่สิ เธอหัวเราะเบาๆราวกับพยายามทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องตลก หรือไม่ก็ นายอาจจะเคยเห็นฉันจากที่ไกลๆก็ได้ ยังไงก็เรียนอยู่ที่เดียวกันนี้น่า เขามองเธอนิ่งๆเหมือนพยายามจะจับความจริงในน้ำเสียง แต่สุดท้ายก็ทำได้เพียงพยักหน้ารับเบาๆ คงงั้นแหละ เธอหลบสายตาเขาเล็กน้อยก่อนจะลุกขึ้นยืนสะบัดมือไล่เศษทรายออกจากชุด ถ้ายังไงฉันขอไปพักก่อนหน้า พรุ่งนี้เรายังมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะอย่านอนดึกซ่าล่ะ เธอเดินออกไปทิ้งเขาให้นั่งอยู่คนเดียวกับความคิดที่ยังคงวงเวียน เขามองตามเธอไปด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม รู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งในตัวเธอที่คุ้นเคยอย่างประหลาดแต่เขากลับไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไร เมื่อสายตาของเขาหันกลับไปมองทะเลเบื้องหน้าเสียงคลื่นยังคงซัดสาดไม่ขาดสาย แต่ในหัวของเขากลับเต็มไปด้วยความสับสน เธอในภาพนั้น คือใครกันแน่ เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆราวกับถามคำถามนี้ไปยังเกลียวคลื่นที่สะท้อนแสงจันทร์ ก่อนจะถอนหายใจยาวแล้วเฝ้ามองท้องทะเลยามค่ำคืนต่อไป